แกงเห็ดฟาง เช้าวันศุกร์พี่น้องเอ๋ย แกงเห็ดฟางใส่บวบ โอ้ ลืมใส่ตะไคร้ แกงเลย ใส่พริก ใส่ข้าวหมาข้าวแซ ใส่ผักนางตู เรามาเตรียมหั่นเห็ดแล้ว อันนี้เห็ดหยังบ่ฮู้ ยายลืมชื่อ รู้จักแต่เห็ดฟาง แกงเห็ดฟาง ถ้ามันเกิดธรรมชาตินะอร่อยพี่น้อง ถ้าเพิ่นปลูกเอานะมันไม่อร่อย เฮาถิ่มเฟืองไว้ให้มันเน่ามันหยัง ฝนตกหมหึมหึมมากะเกิดเองค่ะ ดอกมันสีดำๆ มันจะอร่อยกว่ากัน ธรรมชาติ อันนี้เรามาปลูกเอามันบ่ค่อยแซ่บพี่น้องเอ๋ย คลิปนี้ยาวยาวห้านาที สิเอาหวังสามนาทีก็พอ จะลง YouTube ช่องนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนหน่อยนะจ๊ะทุกคน ฝากชมคลิปด้วยจ้า ช่อง YouTube ยังไม่ผ่านเลย เข้าส่งปีแล้วนี่ ยังบ่ผ่าน จักมันผ่านน่ะ จักแจ้งมาแบบใด ยายก็บ่ฮู้เด้ ช่อง YouTube นี่ คำว่าผ่านนะมันสิแจ้งมาแบบใดก็ยังบ่ฮู้ ก็จักสิถามไผนะ เข้าไปถามในช่องเพิ่นผ่านมาแรกก็เพิ่นก็คือบ่เห็นเว้าไปซัง จักแจ้งมาแบบใด จักผ่านแบบใดก็บ่ฮู้ สมัครหยังแหน่ก็บ่ฮู้ สมัครแต่ยืนยันสองชั้นนั่นแหละ เอ้ย ยังบ่ผ่านบ่ยืนยันแหละ ถ่ายผ่านซะก่อน สมัครไปเสียเงิน แม่บ่ได้สิสมัครเนาะ เฮ็ดคลิปยังบ่ผ่านเลยสิไปสมัครเสียเงินแหละ มันบ่แม่นแนว พี่น้องเอ๋ย ต้องให้ผ่านก่อนได้เงินก่อน จั่งสิสมัคร ยืนยันสองชั้นนั่นก็ได้ จักผ่านแบบใดยังบ่ฮู้ น่าสิแจ้งมาได้เฮาเฮ็ดแนวนั้นแนวนั้นแนวนั้น มีแต่แจ้งให้โปรโปรโมทโปรโมท เออ คลิปบ่ผ่านสิโปรโมทได้จั่งใด โปรโมทก็เสียเงิน พี่น้องเอ๋ย มาแล้วแมวยาย แมวแมวแมวมาบักหลาเร็วกินข้าวมา สามนาทีแล้วแค่นี้จ้า บ๊ายบาย